สวัสดีครับผมนี่วันนี้เราจะมาติดตั้งตัว บูชกันสั่นล้อหลังนะครับของ GTRS นะครับผม เป็นตัวสเตนเลสนะพี่ ตัวนี้เลยนะลองแกะดูก่อน นี่นะครับอันนี้จะเป็นตัวใน นี่สเตนเลสเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่ตัวนอก นี่มีเลเซอร์เรียบร้อยหมดนะครับ ADV 350 FORZA 350 นะครับใส่ด้วยกันได้ โอเคมาเดี๋ยวเริ่มใส่กันเลย ก่อนอื่นก็ถอดท่อกันก่อนเลย โอเคเดี๋ยวมาเริ่มถอดท่อกันต่อเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็เริ่มที่ตัวรัดคอท่อนะครับตัวคอสวมก็ใช้เบอร์12นะครับ แค่คลายหลวมๆพอ แค่คลายหลวมๆพอนะครับแล้วก็เรามาที่ตัวท่อนะครับ3ตัวเบอร์14นะ ครับแล้วก็เรามาที่ตัวเซ็นเซอร์ท่อนะครับผมดึงยางขึ้นมานะแล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้แล้วกด แล้วก็ดึงถอยหลังออกมาเลยนะแล้วก็จะมีตัว ล็อกสายนะครับก็คือดึงข้อต่อตรงนี้ออก เนี่ยนะครับแล้วก็ เอาสายเซ็นเซอร์ออกมาก่อนเลย แค่นี้นะครับ นี่เราก็เอาน็อตท่อออกได้เลยนะครับ แล้วก็ถอดท่อออกมาเลย ค่อยๆดิ้นออกมาหน่อย แค่นี้นะครับผมได้ท่อละ นะครับผมอาทีถอดท่อเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาถอดตัว ฝาครอบสายก่อนนะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ5 มิล นี่นะครับ แล้วก็ใช้เบอร์8นะครับขันน็อตตัวนี้ออก นะครับแล้วก็ทีนี้ เรามาถอดตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวสายเซ็นเซอร์ ABS หลังนะครับคือเส้นนี้ครับมันจะปลั๊กมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ดึงปลั๊กออกก่อน นี่นะครับแล้วก็ นี่มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างหลังยางเนี่ยครับ เห็นไหม ดึงออกเลยนะครับ แค่นี้นะครับผมดึงเอาสายออกมาเอาดึงกิ๊บล็อกออกนะครับ จะได้ออกมาอย่างนี้นะ นี่แล้วก็ถอดตัวปั๊มหลังออกนะครับ2ตัวเบอร์12นี่นะครับ แล้วก็เอาปั๊มออกมาเลย นี่มันจะค้างอยู่แล้วก็ดึงสายออกมาก่อนก็ได้นะแต่ตัวล็อกสาย แค่นี้นะ ห้อยไว้เลยก็ห้อยไว้ นี่ก็ถอดน็อตโช้คหลังออกนะครับเบอร์14นี่นะครับแล้วก็ ถอดน็อตล้อหลังนะครับเบอร์24โอเคนะฮะได้แล้วนะน็อตล้อหลัง แล้วก็ถอดน็อต อาร์ม2ตัวนะครับเบอร์14นะครับ โอเคครับถอดน็อตอาร์ม2ตัวนะครับผม แค่นี้นะครับแล้วก็เอาน็อตออกมา แล้วก็ดึงโช้คขึ้นนะโช้คขึ้นอย่างนี้แล้วก็ดึงอาร์มออกมาได้เลย ถ้ามันฝืดก็ดิ้นออกมาเรื่อยๆก็จะออกนะครับแต่ออกมาละ แค่นี้นะครับผมอย่างนี้ ตัวแหวนร่วงนะ นี่แหวนตัวหนึ่ง นี่เราก็จะเจอบูทแล้วนะครับผมบูทที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับตัวนอกนะครับถอดออกมาก่อนนะนี่บูทเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เราถอดล้อหลังออกมาก่อนเลย พอดีคันนี้ใส่กันดีดเอาไว้อยู่นะถ้ามันติดกันดีดก็ถอดกันดีดออกก่อนก็ได้นะ นะครับ เดี๋ยวเอากันดีดออกมาก่อนก็ได้นะครับถ้ามันถอดล้อไม่ได้ นี่ดึงล้อออกมาเลย อึ๊บแค่นี้นะครับ ทีนี้เราเจอบูชตัวนี้นะครับผมบูชเหล็กตัวนี้ครับ บูชเหล็กตัวนี้นะครับเราต้องเอาไขควงมาแบนนะครับงัดออกมานะครับผม เราใช้ไขควงมาแบนนะครับงัดออกมาเลยนะครับ แค่นี้นะครับออกมาแล้วนะ นี่ครับออกมาแล้ว เราออกมาเลย แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราอย่าเพิ่งใส่ซีลนะครับอย่าเพิ่งใส่บูทตัวใหม่นะครับเราจะต้องตอกซีลตัวดำๆเนี่ยเข้าไปก่อน ตอกให้มันลึกลงไปอีกนะครับโดยใช้ เหล็กอย่างเงี้ยครับเหล็กกลมๆยาวๆอย่างเงี้ยครับสวมเข้าให้มันสวมเข้าไปได้อะ เนี่ยเราก็ใช้ค้อนตีนะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่มันเข้าไปหน่อยนึง แค่นี้นะครับผมพอละแค่นี้แหละแล้วก็ทีนี้เรามาที่บูทตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เราก็ใส่ตัวเล็กก่อนนะนี่ตัวเล็ก เอาด้านใหญ่ออกนะครับวันนี้ด้านเล็กกับด้านใหญ่นะเอาด้านใหญ่ออกมาข้างนอก ส่งเข้าไปเลยอย่างนี้ ครับใช้ได้อย่างนี้นะครับผม ทีนี้ใส่ล้อหลังได้เลย อย่างนี้ครับได้ละล้อหลังนะครับใส่ได้เลยแล้วครับแล้วก็ บูตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เอาด้านใหญ่เข้าไปข้างในนะครับอย่างนี้ แค่นี้เลยนะครับผม แค่นี้เลยแล้วก็นี่เดี๋ยวเราก็ประกอบกลับได้เลยนะครับ ใส่สวิงอาร์มได้เลย นี่นะครับผมแล้วก็น็อตใส่ น็อตสวิงอาร์มใส่เลย บนล่างนะครับแล้วก็ น็อตล้อหลังนะครับใส่แหวนก่อนนะใส่แหวนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตล้อหลังนะครับ แล้วก็ปั๊มใส่นะครับปั๊มหลัง แล้วก็เอาสายยางนะครับเสียบเข้ากับที่ตัวล็อกเหล็กเหมือนเดิม แบบนี้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กที่เดิมเลย แค่นี้นะครับผมแล้วก็ ตัวยึดสายนะครับเบอร์8ใส่เลยนะครับผม ก็เป็นเบอร์12นะครับยึดปั๊ม แล้วก็เบอร์14นะครับยึดโช้คหลัง แล้วก็ยิงน็อตได้เลยนะครับ น็อตปั๊มหลังนะครับเบอร์12แล้วก็น็อตล้อหลังนะครับเบอร์24ก็น็อตโช้คหลังเบอร์14นะครับ แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ลองหมุนล้อดู ครับ ใส่กันไว้ก่อนนะครับผม เผื่ออนาคตเราไม่รู้ว่าล้อจะพังวันไหนนะครับ อันนี้บูทเดิมนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นเลย นี่แล้วก็ใส่ท่อกลับได้เลยนะครับ อันนี้ลืมนะครับ ฝาครอบสาย นี่ใส่กลับไปก่อน2ตัว ใช้หกเหลี่ยมนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยนี่แล้วก็ใส่ท่อได้เลยนะ ก็สวมคอเข้าไปก่อนนะครับ หมุนหน่อย จนรูตรงแล้วก็ใส่น็อตได้เลยนะครับน็อตท่อ3ตัว แล้วก็ยิงน็อตได้เลยนะครับ น็อตท่อเบอร์14นะครับ แล้วก็มาที่ตัวรัดคอท่อนะครับผม ตัว12ข้างล่างนะครับ นี่แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับปลั๊กเซ็นเซอร์ท่อนะครับผมอยู่ด้านหลังยางครับ ลอดหลังสายเบรกนะครับ แบบนี้ก็เสียบปลั๊กเข้าไปอันได้เลยจึ๊บแค่นี้ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกสายนะครับตัวที่ผมถือเขียวๆได้เลย นี่ครับตัวรัดสายนะครับ ตัวรัดสายอย่างเงี้ยครับ แค่นี้ ทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมง่ายๆนะครับติดตั้งได้ง่ายๆ นี่เลยสนใจสั่งซื้อก็ ทักมาได้นะครับผม ช่องทางการติดต่อก็มี มากมายนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ